สวัสดีครับผมอยู่กับผม Today Is Yok วันนี้ผมก็จะมา อ่ะ รีวิว tower ตัวใหม่นะที่ชื่อว่า Brawler นะ อ่านไม่ผิดนะน่าจะอ่านว่า Brawler ซึ่งเป็น tower ระยะประชิดนะครับ อ่ะ โอเค รีวิวกันในเกมเลย ค่าวางก็ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ อ่ะ โอเค เริ่มมาก็วางได้ตัวหนึ่ง ระยะตีนี่ก็ค่อนข้างที่จะ อ่า เมื่อเทียบกับ Gladiator นี่ไกลกว่าเนาะ damage สิบ หน่วย Fire rate หนึ่งจุดสอง ผมรู้สึกว่ามันตีช้ากว่า Gladiator อะ แต่ damage คือแรง แรงมาก สิบ หน่วยต้นเกมนี่ไม่ใช่เบานะ แรงมากเลย ตีได้ตัวเดียวเนาะ single target อัพเป็นเวลหนึ่งใช้ เจ็ดร้อย ตีเร็วขึ้น damage เพิ่มขึ้นด้วย โอเค จริงๆเนี่ย ผมอยากรวยไว้ก่อน ผมก็เลยวาง barricade ดักไว้ <laughs> ขี้เกียจอัพตัว จะฟาร์มก่อน ถ้าเกิดว่าไม่มี barricade เนี่ย ผมว่า ไอ้ Brawler เนี่ยมันกันไม่ไหว เพราะว่าตัวมันอะตีได้ตัวเดียว นะ ตีค่อนข้างช้าด้วย พันห้าร้อย ตีเร็วขึ้น สอง เท่านะ damage ลดลง อ่ะ แต่ว่าแลกกับด้วยความตีเร็ว Unlock Attack Combo ผมไม่มั่นใจว่าอะไรคือ Attack Combo น่าจะเป็นการ การโจมตีปกติแบบโบนัสนะ ถ้าให้ผมเดา อ่ะ โอเค พันห้า อัพต่อไปก็ สี่พัน เดี๋ยวลองปักธงสีเหลืองแล้วกัน แล้วก็ธงแดง โอ้ damage ก็ สิบสี่ นะ ตีเร็วด้วย ปรับ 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 โอ้ แรงอยู่นะ โอ้ มีการผลักถอยหลังด้วย แล้วก็ slow ได้ด้วย เป็น tower ที่ผมคิดว่าน่าจะเก่งพอสมควรเลย ใช้ได้ ใช้ได้ เป็น tower ที่ damage แรง โอ้ อัพต่อไปก็ สี่พัน แต่ damage แรงมาก โอ้ my god damage คือมันเหลือเฟือมาก Final Hit แปดสิบห้า อ่า ผมว่ามันก็คือเป็น ไอตอนที่ผลักอ่ะ ผมว่านั่นแหละคือ damage แปดสิบห้า ตีแรงมาก เอาดี โอ้ ปิง อัพต่อไปใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองพัน เนาะ แล้วก็ อ่า เป็นเพราะว่ามันมี buff ดีเจด้วย มันก็เลยเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน อัปเกรดเนี่ย ก็ค่อนข้างแพงนะ อัพตัน แต่ว่าแรง damage ห้าสิบหน่วยตีเร็วขึ้น โอ้ เอาเลย แล้วก็มี skill ให้กดด้วย ปุ่มตัว J ผมเห็นข้อเสียอย่างหนึ่งแล้วก็คือว่า เนาะ มันตีได้ตัวเดียวอ่ะ เหมือนวาเดนเนี่ย จะเก่งพวกเบเกอร์อ่ะ มันไม่สุดเท่าไหร่ มันจะเก่งกับพวกตัวเลือดเยอะๆ ซะมากกว่า แรงมาก ว้าว ว้าว skill ตัว J อ่ะ ผมได้ยินมาว่ามันสามารถเคลื่อนที่ได้ เคลื่อนย้ายได้ไปอีกฝั่งนึงเนาะ อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน อ๋อ ว้าว เจ๋งดี อ้าว ช่างมัน เลือดฐานผมเยอะ <laughs> ตอนนี้ตัว damage ผมก็จะเป็น Engineer มา เพราะว่า เบื่อแล้ว Excel เปลี่ยนตัวบ้าง อ่ะเดี๋ยวลองปักธงเหลืองธงแดง แรงมาก โอ้แรงเกิน หายเลย เนี่ยดูดิ อันนี้มันเกาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้ แรงมาก อ่า wave สามสิบ นะครับ เป็น wave tank ซึ่งผมได้ Brawler มา สี่ ตัว มาลองดูกันดีกว่าว่ามันจะไหวหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะไหวอ่ะ damage ดูดิ ห้าสิบ อ่ะ แรงมาก แล้วก็มันตีเร็วด้วย อ่า แทงนะครับ แทง อ่า เลือด สี่พัน อ่า อ่า กระเด็นถอยหลัง โอ้ my god คือยังไงมันก็ไหวอ่ะทุกคน damage คือมันขี้โกงมาก Damage อะไรอะ Reposition อ๋อ น่าจะแบบเปลี่ยนตำแหน่งเนาะ สองร้อย การโจมตีครั้งสุดท้ายก็ร้อยหนึ่ง มีความคล้ายวาเดนนะ มีความคล้ายวาเดน ถ้าเกิดให้วางตัวใหม่กับวาเดน ผมว่าตัวเนี้ยกินขาดเลย <laughs> สุดเกิน อ้าว ลืม ลืม <laughs> ผมลืมปักธง อ่า โอเค อ่า แล้วก็ย้ายแบบนี้นะ โอ้ my god เจ๋งอ่ะ มันย้ายได้ด้วย อืม เอาตรงๆเนี่ย เป็นตัวที่รู้สึกว่า damage จัดจ้านมาก ในช่วงต้นเกมแล้วก็กลางเกม เอาง่ายๆอ่ะ มัน มันแรงทั้งเกมเลยตัวเนี้ย แล้วก็มีความสามารถตี lead ด้วย มีการ stun นะครับ ไม่มีวันโดน stun สามารถย้าย tower ได้นะครับ ย้ายตัวเองอ่ะไปยังจุดที่เราต้องการได้ สมมุติว่าบอสเดินมาตรงเนี้ยกลาง map แล้วอะ เราแบบไม่อยากขายอ่ะ แล้วก็ย้าย กดปุ่ม J แล้วก็เลือกตำแหน่ง แล้วก็ย้ายได้ ซึ่งมันโอเคมาก อืม แล้วก็การโจมตีครั้งที่สามเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย เป็นการผลักถอยหลังนะ ทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นไปด้านหลังนิดนึง ซึ่งถือว่าเป็น ซี ซี ที่มีประโยชน์เนาะ เมื่อเทียบกับวาเดนน่ะ คือตัวเนี้ยกินขาดเลย ตัวเนี้ยมันดีนะ ข้อเสียนิดนึง ตรงที่ว่าราคามันอัพแพง แล้วก็ อ่า แล้วก็เห็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่า ไม่ชอบเบเกอร์ ตัวมันแพ้เบเกอร์หนักมาก เพราะว่ามันตีได้ทีละตัวเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าจะเอาตัวเนี้ยมาเคลียร์เบเกอร์ ตัวเนี้ยไม่ตอบโจทย์ เพราะว่า Brawler เนี่ย ถ้าเกิดว่าให้ดีอะ combo กับ Commander combo กับ ดี เจ combo กับ Mercenary แล้วก็ธงแดงธงฟ้าธงเหลือง มันจะยิ่งโกงเข้าไปอีก มันสุดยอด combo โอเค ถ้าเกิดว่าผมจะจัด tier เนี่ย ให้มันอยู่ tier ไหนดีเหรอ ผมว่า นี่ rank S ไปเลย tier S ไปเลย ตัวมัน สุดยอด ตัวมันเก่งมาก ถ้าเกิดว่าตัวมันเนี่ยตีแบบหมู่ได้เหมือนพวก Gladiator เนี่ย ตัวมันจะเก่งกว่านี้ แต่ว่า เออ เอา เอาแค่นี้พอแล้ว อย่าให้มันตีหมู่เลย ตัวตัวมันโกงเกิน แล้วก็ขอเสริมอีกหนึ่งอย่างอ่ะ ตัวเนี้ยแพ้ทางเบเกอร์นะครับ นะ ย้ำตัวนี้แพ้เบเกอร์ แต่ว่าอย่างอื่นอ่ะเก่งหมด โอเค ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้ากับคาวบอยทองเนาะ spoil ไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยล่ะ